เออเขาชอบแบบเดินกันข้างนอกแล้วก็แบบเปิดไฟประมาณนี้นะคะ Where's the pet friendly เอาเข้าไปได้ ดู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 คอกี้ชอบขวางทางเขา
Baby, it's getting too late to get home now. So dance the night away with me now. Oh, don't be shy, let it all out.
กดแท็กซี่ธรรมดา economy ทุกวัน
Oh, I know you look like you're needing a break.
ถึงแล้วอีกที่หนึ่งในตอนเย็นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันนะคะ ว่าตอนเย็นมีอะไร ตรงนี้เขาชื่อว่า The Rock Bund นะคะทุกคน คือเราก็คาเฟ่เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่จะเป็นตึกเก่าที่เขาเหมือนกับอนุรักษ์ไว้แต่ตอนนี้ก็จริงๆก็ทำเปิดมาเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีห้างช็อปใหม่ๆมากมายเกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็แต่ว่าก็ยังอนุรักษ์ทรงตึกแบบเดิมไว้อยู่นะ ทรงที่มันจะออก ทรงที่จะออกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า แต่ว่าเป็นทรงที่มีความดู modern ดูข้างหลังสิ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาปิดที่หน้าหอไข่มุกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นมากทุกคนเซี่ยงไฮ้แต่ว่าดูขนาดอากาศเย็นขนาดนี้ใช่ไหมแดดยังแบบแดดยังสวยอะทุกคนแต่ว่าลมแรงมากนะคะแล้วพออยู่ข้างน้ำมันจะแบบหนาวสุดๆเลยทุกคนเซี่ยงไฮ้คือสวยมากนะคะเป็นเมืองที่มีความร่วมสมัยแล้วก็เมืองที่เติบโตไวจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกได้เลยว่าคือถ้าจะมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยเที่ยวไม่ยากเลยนะคะก็แท็กซ่งแท็กซี่อะไรเหมือนไทยมากแล้วก็ถ้าใครชอบแบบช้อปปิ้งใครชอบเออเออเขาเรียกอะไร community คาเฟ่เนี่ยเซี่ยงไฮ้ก็ตอบโจทย์มากนะจะมากับเพื่อนหรือมาคนเดียวก็ไม่ได้อันตรายนะทุกคนคือแบบว่ามาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะคะจะไปเจอที่ไหนต่อก็เอาไว้ค่อยเจอกันนะคะ
Like the time is frozen. Everybody's asking if I got plans for the night. But sure, I know they don't really wonder, and I'm sure I'll be home alone. I'm Run some classic movies on the way back home. I wanna be somewhere like no need to be.
เรามาถึงที่ Gate M แล้วนะคะทุกคน Gate M ก็คือแถวนี้นะอยู่ในย่าน West Bund นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่มันติดแม่น้ำหวงฟูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้านฝั่งทางด้านเอ่อ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องฝั่งทางด้าน West Bund นะทุกคนก็คือสมมติเราไปตรง The Rock Bund เมื่อวานใช่ไหมมันจะอยู่ทางแถวด้านเหนือ แต่ตรงนี้จะอยู่ทางด้านเอ่อทิศตะวันตกนะคะ West คือทิศตะวันตกใช่แล้วก็จะติดแม่น้ำก็คล้ายๆเป็นห้างแล้วก็เป็น community mall เล็กน้อยนะทุกคน ก็จะมีห้างที่อยู่ทางด้านขวา แล้วก็พวกร้านที่เป็น shop เนี่ย มันก็จะตั้งอยู่รอบๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของจีนคาทากินะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบนี้เลยแล้วก็เป็น vibe ที่ดีมากเพราะว่าเป็น pet friendly area เอาหมามาเดินเล่นได้ แล้วก็นี่เลยค่ะ ที่สำคัญคือติดน้ำตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบสามารถแบบเดินเที่ยวได้เนาะคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อีกแล้วนะคะ เป็นเซี่ยงไฮ้นี่เป็นอีกที่ที่จะบอกว่าเป็นที่ที่แบบ open มากสำหรับการเปิดคาเฟ่นะคะ ก็คือคาเฟ่นี่คือแบบมันจะเป็นที่ที่เขานิยม แล้วก็จะเป็นแบรนด์ของแบบคนเซี่ยงไฮ้ด้วย แล้วก็ดูดูเก๋ดูดูสวยมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเป็นคนอาสาพาทุกคนไปเดินเที่ยวก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเหมือนแบบตาแบบล็อกแรกนิดนึง เพราะว่าก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Oh, I just wanna be free of the ground, of the wall, and I.
อ้าวเขาจะเลี้ยวแล้วเขาจะเลี้ยวฉันขวางทางเขา
I wanna be somewhere like no need to be clear, no need to be explaining. I just wanna rest. I wanna be somewhere like really fluffy couch. No need any words, no complaint, no watching.
มีของกินเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วเราค่อยเดินดีกว่าไหม มันเหมือนเอ็มสเฟียทุกคน มันเหมือนเอ็มสเฟียที่มันจะเป็นแบบเหมือน open space แล้วก็มีขายของอยู่ตรงกลาง มีขนมเล็กน้อย แล้วก็มีอาหารที่มันแบบเหมือนมากินเป็นแบบ
But sure,
เป็น market อยู่ข้างอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเออ
and I'm sure I'll be home alone. I'ma run some classic movies on the way back home.
เออมันจะติดแม่น้ำแบบนี้เลยทุกคนแล้วเขาก็พาหมามาแบบมาหาหมามาเดินเล่นนะคะ
No need to be
แต่วันนี้ท้องฟ้าแบบโอ้โห ชมพู pinky มาก ดูสภาพ โอ้เป็นเป็นเป็นแบบ community space จริง ๆ นะคะ ที่มาตรงนี้นะทุกคน
No need any words, no
อ่าตรงนี้สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้ด้วยนะคะที่สำคัญนะทุกคน
Oh, I just wanna be free of the ground, of the wall, and I.
แบบ ว่า
Oh, I just wanna be free of the ground, of the wall, and I.
ดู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 คอกี้ ตอนนี้นะคะก็คือเดี๋ยวจะสั่งพิซซ่ามานั่งกินข้างนอกนะทุกคนก็คือเป็น outdoor เป็นฮะเป็นที่นั่ง outdoor นะคะ แล้วก็อ่าอากาศไม่ได้หนาวมากก็เลยนั่งได้เดี๋ยวรอพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้มานะคะ สั่งสองอย่าง ก็ดูแม่น้ำไป
Need any words, no complaint, no watching.
ถ้าอากาศดีก็จะดูแบบทุกอย่างดู vibrant ไปหมดเลย สุดยอดเลิกได้ดี โอ้โห ผ่านมาแล้วนะคะมันจะเป็นสปาเกตตี้พิซซ่าทุกคนพิซซ่าที่แบบวันนี้มาแบบดีนะจ๊ะ พอค่ำเขาก็จะเปิดเป็นแบบเป็นไฟคริสต์มาสแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูดิ เป็นดูบรรยากาศของเขาเฉยๆตอนกลางคืน มันแอบเหมือนแบบที่ซินเทนตี้เหมือนกันนะ จริงๆจริงๆมันมีหลายที่ที่มันจะเป็นแบบ เออเขาชอบแบบเดินกันข้างนอกแล้วก็แบบเปิดไฟประมาณนี้นะทุกคนความรู้สึกอะ
You feeling
น้อง มาดูในแนวเทนนิสบ้างดีกว่า Wilson นะคะ Pet friendly เอาเข้าไปได้ ไม่ค่อยชอบสีแบบนี้อะ
You can't take the satisfied. I'm the only one. You wish that I would never be alright, but now I knew you love you night. You
จบไปที่ World Fun นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ไปดูที่ Yonex ต่อ
You can't love when you're so far away.
Gate M วันนี้จบไปแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าจบไปด้วยแบบหมดวันแบบว่ากินจุกๆ แล้วก็เที่ยวแบบเดินเดินดูสถานที่ใหม่ๆเนาะอันนี้ก็เออแปลกดีเหมือนกันแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนเอ้ยกำลังจะกลับที่พัก ก็คือแนะนำมาเดินตอนก่อนพระอาทิตย์จะตกนะคะ ประมาณบ่ายสามสี่โมงอะมาได้เลยเพราะว่ามันเย็นอยู่แล้วสำหรับใครที่จะมาก็สามารถจริงๆกดแท็กซี่มาได้เลยนะง่ายสุดเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าทางขึ้นของสถานีรถไฟอยู่ตรงไหนก็ลองปักที่ Gate M นะคะ แล้วก็อ่ายังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะโอเค
Whatever sold is always fine. Love you can't pick the satisfied.